งานนี้มีหงายเงิบ อดีตนายก ซัด ประยุทธ์ เปิดตัวอลังการ แต่ไม่มีสาระ ข้างตัวมีแต่สส.สอบตก คุณทักษิณ ชินวัตร เหน็บประยุทธ์เปิดตัวเข้าร่วมไทยสร้างชาติ อลังการ แต่ไม่มีสาระ ข้างตัวมีแต่สส.สอบตก คุณทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีหรือคุณโทนี่ วูดซัมได้กล่าวผ่านรายการ แคร์ทอล์ค แคร์คลับเฮาส์ในหัวข้อ เมืองไทย ปี 2566 คนที่ทำอย่างแบดจนประชาชนแซดอย่างบ่อย จะได้ไปต่อไหม เมื่อช่วงค่ำวันที่ 10 มกราคม กรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเปิดตัวเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ คุณทักษิณกล่าวช่วงหนึ่งว่านายกไปเปิดตัวเมื่อวาน ยังไม่เห็นมีนโยบายอะไรเลย มีแต่จะพูดว่าประเทศไทยต้องไป พูดอยู่แค่นั้น สงสัยใช้ครีเอทีฟคนเดียวกับคุณอัศวิน เพราะคุณอัศวินใช้คำว่า กรุงเทพต้องไปต่อ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไง จะพาไปไหน พาขับรถวนไปวนมา เวียนหัวหมดแล้ว ประเทศไทยต้องไปต่อใช่ แต่ต้องเปลี่ยนผู้นำด้วย ไม่งั้นมันไปไม่ได้หรอก เวทีเมื่อวานผมมองแล้ว เรียกว่าเป็นเวทีที่มีแต่ความอลังการ แต่ไม่มีสาระอะไรเลย นโยบายก็ไม่มี พวกที่ไปยืนอยู่กับท่าน ก็มีแต่พวกสต.พวกสต.ที่ว่านี่ไม่ใช่พวกสิบตรีนะ แต่หมายถึงพวกสอบตก ยืนเรียงกันเต็มเลย ผมว่าเลือกตั้งครั้งนี้เราต้องไปฟ้องประชาชน ว่าให้ประชาชนรับสตางค์ไปเลย แต่อย่าเลือกมัน ต้องเลือกฝ่ายประชาธิปไตยให้ได้ 375 เสียงรวมกันแล้ว ถ้าได้ 375 เสียง เราก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสวอีกเลย ถ้าสวจะเล่นลูกเล่นแบบไร้ยางอาย ซึ่งตอนนี้เขาด้านหมดแล้ว เขาอยากอยู่ในอำนาจอย่างเดียว เขาจะไม่สนใจหรอก เพราะฉะนั้นประชาชนจะต้องเป็นคนตัดสินใจ ดันให้ได้ 375 เสียง ผมคิดว่าทำได้ ขนาดตอนนั้นไทยรักไทย 377 ที่นั่ง ยังทำได้เลย พรรคเดียวด้วย ครั้งนี้หลายพรรครวมกัน 375 น่าจะทำได้ ผมว่าพลังประชารัฐคงอยู่ลำบากแน่ ถ้าเขาจะมาขอจับมือด้วย ผมเตะตูดไล่ไปดีกว่า เพราะผมว่าพลังประชารัฐน่าจะเกิน 25 อยู่ แต่ไม่เกิน 35 ที่นั่ง เพราะคนยังไหลออกอยู่ แต่ผมรับรองว่าเลือกตั้งคราวหน้า ฝ่ายประชาธิปไตยได้เกิน 300 แน่นอน ซึ่งล่าสุดนายณพลเดช มณีลังกา คณะทำงานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศเพื่อการสื่อสารการเมือง พรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีนายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้จัดรายการผ่านทางคลับเฮาส์พรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะได้สสทั่วประเทศไม่ถึง 25 คน ว่าเป็นการดูถูกเหยียดหยามประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งและเป็นการด้อยค่าพรรคการเมืองอื่นที่หมายถึงพรรครวมไทยสร้างชาตินั้น นายเสกสกลคงมัวแต่หลับหูหลับตาเชียร์พลเอกประยุทธ์จนไม่ได้มองความเป็นจริงที่เกิดขึ้น นายณพลเดชกล่าวว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดผ่านไปเป็นการประเมินค่าในฐานะอดีตนายก ที่มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนอย่างถล่มทลาย ที่มองทะลุถึงความเป็นไปได้ของการเมืองไทย ต่างจากพลเอกประยุทธ์ที่ในอดีตรังเกียจนักการเมืองถึงขั้นเคยด่านักการเมืองแบบเสียหายหายพอเริ่มเข้าสู่แวดวงการเมืองก็เอาสีข้างเข้าถูว่าตนเองเป็นอดีตนายทหารไม่ใช่นักการเมือง พอมาเป็นนายกก็ออมอมแอมแอมกว่าจะมาเป็นสมาชิกพรรคการเมืองที่มีลูกน้องตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคให้สับสนอลหม่านในวันนี้ก็กลืนน้ำลายที่ก่นด่านักการเมืองเอาไว้ มาเป็นนักการเมืองเต็มตัวใครกันแน่ที่ด้อยค่าเพราะความเป็นจริงของที่มีค่าไม่มีทางถูกด้อยค่าได้เว้นเสียแต่ว่าของนั้นไม่มีค่า ประชาชนย่อมรู้ดีกว่าสิ่งที่คุณทักษิณได้แสดงความเห็นทางการเมืองเพราะเห็นว่าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกมาจากการรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนพอเลือกตั้งปี 62 ไม่ได้ลงเลือกตั้งในฐานะสมาชิกพรรคการเมือง มาในนามแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐในขณะที่ตนเองยังอยู่ในตำแหน่งนายกจากคณะยึดอำนาจถ้าไม่มีเสียงสวมาร่วมโหวตไม่มีกติกาพิเศษพลเอกประยุทธ์คงไม่ได้มาเป็นนายกมาถึงวันนี้ใช่หรือไม่ พรรครวมไทยสร้างชาติกำลังถูกมองว่าเป็นพรรครวมใครสร้างชาติเพราะแต่ละคนที่ล้อมหน้าล้อมหลังพลเอกประยุทธ์ล้วนแต่เป็นคนหน้าเดิมล้วนแต่เป็นการตกปลาจากบ่อพี่ทั้งนั้นคล้ายสำนวนไทยฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมาเจอกันล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลหน้าเก่าที่เคยใกล้ชิดสนิทสนมกับ นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกลุ่มกปปส.ทั้งนั้น นายณพลเดชกล่าวด้วยว่าที่สำคัญ สัญญาณชัดยิ่งกว่าระบบ 5G ว่ารอยร้าวที่ร่ำลือกลายเป็นรอยแตกของสามปออย่างแท้จริง ประเภทรักกันจริงแบบน้องไม่ไว้หน้าพี่ ใช้แหหว่านปลาในบ่อพี่เกือบหมดบ่อ เช่นเดียวกับตัวของนายเสกสกลก็เป็นปลาหลายบ่อ วันนี้ปลาบ่อเดียวกันจะขายได้ในตลาดสดหรือไม่ ถ้าเป็นปลาสดอาจจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าปลาเน่าอาจทำตลาดวายได้ ไปหานโยบายดีๆ และทำได้จริงให้ประชาชนพิสูจน์ แล้วจะได้เห็นว่าสิ่งที่คุณทักษิณประเมินคือสิ่งที่ถูกต้อง งานเข้าประยุทธ์แล้ว กูรูคนดัง เล่าเรื่องคนฆ่าเสือ ความลับประยุทธ์ถูกเปิดเผย ยิ่งดิ้นรนอยู่นาน ยิ่งกดดันทุกพรรครุมสกรรมฆ่าเสือ ไพศาลพืชมงคลจับตาแก้ไขรัฐธรรมนูญยกเลิกมาตรา 158 ทำให้บิ๊กตู่เป็นนายกได้ไม่จำกัดเวลา แลกเปลี่ยนกับการขยายเวลาให้สวดำรงตำแหน่งอีก 5 ปี ความวิตกของพรรคต่างๆกลายเป็นความกลัวเมื่อใด เมื่อนั้นเสือก็จะถูกรุมสกรรมจนไม่มีทางได้สสถึง 25 คน เมื่อวันที่ 11 มกราคม นายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กไพศาลพืชมงคลในหัวข้อ คนฆ่าเสือ ไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะกลัวเสือ มีรายละเอียดดังนี้ คนฆ่าเสือไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะกลัวเสือ 1. ความลับอันลึกลับบางครั้งก็เปิดเผย เพราะการแย้มพรายเผลอตัว ช่วงเปิดตัวเข้าสู่พรรครวมไทยสร้างชาติ พลเอกประยุทธ์ได้พูดอยู่2เรื่องสำคัญ ทำมา8 ปี ได้แค่ครึ่งทาง ยังมีเรื่องต้องทำอีกมาก ไม่อยากเป็นนายกต่อ แต่ประเทศไทยต้องไปต่อ สอดรับกับก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน แกนนำสำคัญก็ได้แย้มพรายว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนดี เป็นอีก2 ปี 3 ปี 4 ปี ก็ไม่มีปัญหาในขณะที่แกนนำเฒ่าอีกคนก็พูดว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกอีกนาน 2 แบบนี้พรรคต่างๆก็ขวัญผวาตามๆกัน เพราะแค่สัญญาว่าอีกไม่นานก็8 ปีแล้ว ถ้าอีกนานก็จะเป็น 20 ปี ตามยุทธศาสตร์ชาติไม่ใช่หรือ ถ้าเป็นเช่นนี้ ทุกพรรคก็กลายเป็นดาวหางที่หัวหน้าพรรคจะกลายเป็นคนแบกเสลี่ยงให้เขานั่งต่อไปอีก 12 ปี 3 ที่กังวลกันก็มีเหตุผลเพราะถ้าจะอยู่ต่ออีกครึ่งทางที่เหลือ อาจเกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญยกเลิกมาตรา 158 ทำให้เป็นนายกได้ไม่จำกัดเวลา แลกเปลี่ยนกับการขยายเวลาให้สว.ดำรงตำแหน่งอีก 5 ปี ทำได้อย่างนี้ก็หวานคอแรง ความวิตกของพรรคต่างๆ กลายเป็นความกลัวเมื่อใด เมื่อนั้นเสือก็จะถูกรุมสกำจนไม่มีทางได้สสถึง 25 คน การเมืองไทยมันบ่แน่ดอกนาย 4. ความเป็นไปได้ที่เพื่อไทย พลังประชารัฐ ภูมิใจไทย และกลุ่มพรรคที่ไม่เอาตู่จะรวมตัวกันมีสสเกิน 376 คน ก็สามารถเลือกนายกได้ โดยไม่ต้องอาศัยมือสวเลย หมากบังตาบังคับคือพลังประชารัฐ ถ้ากลับไปร่วมกับรวมไทยสร้างชาติ ลุงป้อมก็ไม่มีวันได้เป็นนายก และไม่มีวันดูแลกระทรวง ทั้งกลุ่ม3ป.ใหม่ กลุ่มร้อยเอกธรรมนัส กลุ่มดร.นฤมล และกลุ่มท่านมิ่งขวัญ ก็ไม่มีวันได้ตำแหน่งรัฐมนตรีเหมือนปัจจุบันนี้ 5. การเลือกตั้ง 2566 เยาวชนคนรุ่นใหม่มีสิทธิเลือกตั้งเพิ่มขึ้นถึง 6 ล้านคน คิดเป็นปาร์ตี้ลิสต์เกือบ 20 คน และสสเขตร่วม 20 คน จำนวนสส 40 คนน่าจะเทไปอยู่ที่พรรคก้าวไกล และพรรคเพื่อไทย และทำให้ฐานจำนวนสสเดิม มีโอกาสตกกระป๋องมากกว่า 35% ซึ่งเป็นตัวเลขที่ประมาทไม่ได้ กลยุทธ์ตกปลาในอ่างประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐไม่ทำให้จำนวนสสฝ่ายพลเอกประยุทธ์เพิ่มขึ้น แต่ทำให้แกนนำประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐกลืนเลือดแค้นฝังหุ่นกันอยู่ อะไรจะเกิดขึ้นก็ยังไม่รู้ สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ นับถอยหลังการเลือกตั้ง